สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เมเนซ่านะคะ วันนี้เราก็พาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ กับการตะลุยกิน อันนี้ก็อร่อย ตะลุยกินในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กลางเมืองค่ะ อยู่ที่โรงแรมคอนราดนั่นเองนะจ๊ะ วันนี้เราตั้งใจว่าเราจะมานอนที่นี่หนึ่งคืนแบบกรุบๆ แล้วก็ในเมื่อเราเป็นสาวกของ Grab เราก็จะสั่ง Delivery มานะคะ กินที่นี่นั่นเอง เดี๋ยวเราจะให้ดูห้องพักกันก่อนนะคะ ถือว่าเป็น vlog กรุบๆละกันนะคะทุกคน เข้ามานะคะ ในส่วนของห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้เลยมีอ่างด้วยนะจ๊ะโซนล้างนงล้างหน้าต่างๆ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มี shower box ด้วย ส่วนตรงนี้ก็เป็นกระจกแล้วก็ตู้นั่นเองนะคะจ้าดา แล้วก็มีส่วนของบาร์ด้วย เออ มีบาร์ มีตู้เย็นที่ไม่มีอะไรเลย นะคะ แล้วก็น้ำดื่มอยู่ตรงนี้ มีนมจืดด้วย แล้วก็ทีวีนะคะ ส่วนนี้ก็คือเตียงนอนนั่นเอง แล้วก็มีส่วนของแบบโต๊ะนั่งทำงานได้นะคะ แล้วก็จอยแบบกินข้าวกินข้าวได้ และนี่ก็คือวิวที่เราได้ในวันนี้นั่นเองนะคะทุกคน เออ มันก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเอง อันนี้ก็คือมีแบบเป็นช่วง free flow นะคะ Happy Hours Afternoon Tea คือทุกอย่างฟรีหมดเลย คือเมย์จองมาแบบไม่รู้เรื่องทุกคน แต่ว่าเขามีแบบนี้ให้ด้วย แล้วก็กินได้ไม่อั้นเลิศ มีน้ำแอปเปิ้ล
มันนี่หวานมาก มันไม่ใช่อารมณ์หม้อแกงแบบบ้านเราอ่ะมันเป็นแค่บุฟเฟ่ต์ ชาเขาอร่อย
เอาปะ อืม
เออ เราชอบตรงที่เขามีฟรีกาแฟ
ก็จะบอกว่า และนี่ก็คือเซตแรกที่เราสั่งมากินนะคะ ดูหน้าคนนี้สิ คือแบบ
เร็วเร็วเนื้อซี่
<laughs> อันนี้คือสปาเกตตี้นะคะ แล้วอันนี้กะเพราเนื้อนะคะข้าวเหนียว แล้วก็น้ำ แล้วก็กาแฟนั่นเอง ดูสิ ดูวิวสิ มันดีอะไรขนาดนี้เนี่ย เป็นไง แต่ตรงนู้นอะแสงเข้าหน้าสวยกว่า เป็นไง
อร่อย ชอบ รวมกันแล้วชอบ
ต่อไปเรามาลองกินด้วยได้ไหมอะ อืม อืม
เนี่ย
ดีดีดี อืมอันนี้ก็อร่อย ร้านนี้นะทุกคน อร่อยอะต่อไปเรามาลองกินอันนี้ดีกว่า อันนี้คือสิ่งที่เมย์อยากกินมันตั้งแต่เขาเปิดร้านใหม่ๆ เป็นร้าน Easy Buddy นะคะ ซึ่งคนอื่นคงได้กินกันไปหมดแล้ว แต่ดิฉันอะก็คือต้องหาเรื่องเข้ามาแบบนี้ถึงจะได้กินเข้าใจปะและอันนี้ก็คือมีข้าวโพดนะคะ มีไข่เป็ด แล้วก็เนื้อข้าวเนี่ยก็จะเป็นข้าวเหนียว เดี๋ยวลองตัวข้าวก่อน เป็นเผ็ดปกตินะคะ อืม หวานขึ้น อย่างเมย์กับแฟน โดยเฉพาะแฟนเมย์จะเป็นคนไม่กินหวานเลย แล้วก็แบบกะเพราอะไรอย่างเงี้ย หรือทำกับข้าวก็จะคือจะไม่ใส่อะไรที่เป็นแบบเป็นน้ำตาลเลย พอมากินอย่างนี้มันก็เลยกลายเป็นหวานมากๆ อืม แต่ถ้าเกิดคนไม่กินหวานเลยอะ
เท่าไหร่อ่ะกล่องนี้เท่าไหร่นะ
สามร้อยมั้ง ถ้าเกิดคนไม่กินหวานเลยอะก็อาจจะแบบ แต่ถามว่าชอบขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย อืม
ค็อกเทล
อืม
กรอบ ฉันรู้สึกดีดีใจมากเลยที่สั่งนี้มา
อันนี้เป็นช่วงเย็นนะคะ ก็จะมีแบบแอลกอฮอล์ฟรีแบบไม่อั้นนะ แล้วก็ขนมกรุบกริบกรุบกริบแบบนี้ อันนี้เมย์ก็สั่ง
ขอบคุณครับ
แอลกอฮอล์ไปแล้ว แล้วก็เป็นตัวน้ำเหมือนเมื่อตอนกลางวันนั่นแหละ มันเอามาเผื่อเนี่ย และนี่ก็คืออาหารมื้อดึกนะคะ อยู่ดีๆก็มีสลัดว่ะ
กินเหล้าแล้วเรา healthy
อ่า มันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวลองกินกันว่ารสชาติเป็นไง อืม
แต่มัน creamy มากอะ
อืม
มันครีม มันไม่เหมือนที่เคยกินที่มันจะแบบ เหมือนน้ำแกงมากกว่า
อืม
แต่ฉันชอบแป้งตอนอันนี้
อร่อยอ่ะ อืม
ถ้าเผ็ดก็จะโอเค
อืม อร่อย กินมาเลยคิดเลย
อ๋อมันเป็นชีสเหรอ
อืม
อืม
อืมกิมมารีมันไม่มีอะไรเลยไง พอจิ้มกับต๊อกแล้วมันอร่อย
อืม
เพราะต๊อกต๊อกมันมีรสชาติของมัน
นี่ไงคือกับเนี่ยเขาเรียกอะไรจิ๊กโฉ่ว
อืม Good morning นะคะทุกคนนี่เป็นวันรุ่งขึ้นแล้ว เรากำลังจะมากินอาหารเช้าคือจะบอกว่าสุดท้าย finally เมื่อวานเราสั่ง Grab ไปทั้งหมด หก หรือ เจ็ด ร้านเนี่ยแหละทุกคน ซึ่งมันก็จะมีร้านหนึ่งที่มันมี สาม อย่าง <laughs> เรากินกัน สอง คน ตอนนี้จนถึงตอนนี้ตอนเช้านะคะ สิบโมงแล้วอะคือยังอิ่มอยู่เลยอะแต่ว่าอาหารเช้าเขามีเราก็ต้องกินนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวตอนเที่ยงเราก็จะมี station สำหรับการกินต่อไปด้วยนะ แต่ว่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวรอดู โจ๊กเลยอะ
มาแบบ ความเครียดอะไรแบบนี้อะ เต็มเลย อาหารทะเลรวมกับไก่รวมกับหมูก็เพียบ
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วค่ะทุกคน เรากำลังจะเช็คเอาท์ออกจากห้องพักแล้วนะคะ แล้วก็สถานีต่อไปนะคะ เนื่องในโอกาสฉลองที่เจอ้อและพี่ตั้มนะคะ หายจากโควิดเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็เลยจะไปฉลองด้วยการกินฟูฟูชาบูหม่าล่านั่นเองค่ะทุกคนก็เดี๋ยวจะไปที่สาขา Empire Tower นะคะ ที่ประจำของทางเราไปกินแบบบ่อยมากนะคะ เดี๋ยววันนี้เช็คเอาท์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่บอกเลยว่า มาที่นี่ก็คือรู้สึกโอเค แล้วก็ด้วยราคาด้วยอะไร benefit ต่างๆ รวมถึงพนักงานก็คือทำให้ทางเราประทับใจ แล้วก็คิดว่าน่าจะได้กลับมานอนอีก ถ้าเกิดราคามันน่ารักแบบนี้อีกนะคะอ่ะไปต่อกันที่ร้านต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับทริปนี้ สวัสดีค่ะยินดีกับผู้ป่วยหายโควิดแล้วนะคะ เย้อุ้ยรองเท้าลื่น <laughs> ฉลองกันเลยดีกว่าค่ะพวกเรา และเราก็มาถึงร้านชาบูหมาล่าแล้วนะคะ อันนี้คือร้านฟู่ฟู่นะคะ เป็นร้านประจำของเมย์แล้วก็เจออนะอันนี้ก็จะเป็นฝั่งมังสวิรัตินะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งคนกินเนื้อนั่นเอง
ครบระยะกักตัวแล้ว สิ่งแรกที่เราทำก็คือ การมากินชาบูกับน้องเมย์และต้มนะคะทุกคนคะไอ้ พี่ตั้มนะคะผู้ฟินที่สุด ฟินมากฟินมาก
อุ้ย เจ๊ เจ๊
ไอ้หกอ่ะ
น้องอยากออกมาลดเล่นอยู่ข้างนอก
ไอ้
แล้วไข่ทั้งฟองเลยนะ
เออ
เออ
จริงเขาเป็นยังไง
เมย์บอกไม่เกี่ยวกับกูเลย
อืม
แต่ตอนที่เขารู้ว่า
แล้วตอนนี้เมย์ก็อยู่บ้านแล้วนะคะ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อย ช่วงเวลาของการพักผ่อนแล้วก็ช่วงเวลาของการกินจุกๆของเราเนี่ยก็ผ่านไปเร็วมากๆนะคะ แต่ก็กินจุกจริงๆแหละทุกคน เพราะว่ากินกันสองคนอะแต่ว่าสั่งไปประมาณแบบหก เจ็ด แปดร้าน แล้วก็มีเมนูที่แบบเยอะแยะมากมาย ยังไม่รวม service ของโรงแรมที่เขามีให้อีกนะ ก็คือแบบกินกันจุกๆ แถมวันนี้จริงๆแล้วเรามีไปแวะคาเฟ่ด้วยค่ะ แต่ก็ไม่ได้นั่งอะไร แล้วก็รวมถึงคนค่อนข้างเยอะมากก็เลยแค่เข้าไปแล้วก็ออกมานะคะ ตอนนี้เราก็คือแยกย้ายกับเจอ้อเดี๋ยวค่อยกลับมา meeting กันใหม่ แล้วก็เล่นเกมกันอีกครั้ง เราก็เลยจะมาบอกทุกคนว่า แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนหวังว่าจะชอบคลิปแบบสบายๆชิลๆอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย